สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดำดิ่งกันเรื่องข้อมูลการเดินทางไปอินเดียในฐานะพุทธสถานนะคะ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็หลากหลายมาก ตั้งแต่ภาพรวมอินเดียเลย ไปจนถึงความหมายที่แบบลึกซึ้งมาก ๆ ของการไปเยือน แต่คำถามสำคัญที่ดูเหมือนข้อมูลชุดนี้พยายามจะตอบก็คือ การเดินทางผ่านสภาพแวดล้อมที่อาจจะท้าทายของอินเดียเนี่ย มันกลายเป็นการเดินทางภายในจิตใจตามแนวพุทธได้ยังไง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเอกสารเนี่ยเขาเน้นชัดเจนตั้งแต่ต้นเลยนะ ว่านี่ไม่ใช่แค่การไปเที่ยว ไปดูโบราณสถานเฉยๆ แต่เป็นการเดินทางเพื่อเจริญใจ คือพัฒนาจิตใจ แล้วก็เจริญศรัทธาด้วย คือเพิ่มความเชื่อมั่นในพระธรรม อันนี้เป็นการปรับโฟกัสที่สำคัญมากๆเลยครับ จากการท่องเที่ยวทั่วไป
การปรับโฟกัสที่ว่ามันเริ่มต้นยังไงเหรอคะทำไมต้องไปอินเดียคือจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยดูเหมือนไม่ใช่แค่การตามรอยพระพุทธเจ้าเฉยๆ แต่เป็นการไปเพื่อแบบว่าเปิดกว้างทางความคิด ให้เห็นโลกตามความเป็นจริงตั้งจิตปฏิบัติธรรมในสถานที่จริง แล้วก็น้อมนำสิ่งดีกลับไปที่บ้านเรา แล้วก็มีการพูดถึงการชื่นชม 4 แบบด้วยที่แบบสุดท้ายคือ ธรรมประมาณิกา ที่หมายถึงชื่นชมในธรรมะหรือปัญญา อันนี้น่าจะเชื่อมโยงกับการให้ความสำคัญกับการพัฒนาภายในหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ การเน้นที่ธรรมะประมาณิกาเนี่ย มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่แค่ความประทับใจในรูปในเสียง หรือลักษณะภายนอก แต่คือการเข้าถึงแล้วก็ซาบซึ้งในแก่นคำสอนจริง ๆ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนจากการแสวงหาความสุขจากปัจจัยภายนอก มาสู่การเพาะบ่มคุณค่าจากข้างในเลยครับ สอดคล้องกับหลักพุทธศาสนาโดยตรง
อ๋อค่ะ แต่การเดินทางนี้ก็มีด้านที่ต้องเตรียมพร้อมเหมือนกันเนาะ ข้อมูลระบุถึง 5 มีที่ควรต้องมีคือ มีทรัพย์ มีกำลัง มีศรัทธา มีเวลา แล้วก็มีผู้นำที่ดี แล้วก็ต้องเตรียมใจด้วยนะคะว่าอาจจะเจอสภาพแวดล้อมที่ต่างจากบ้านเรามาก ๆ ทั้งที่เขาพูดถึงกันอย่างขี้ ขอทาน พ่อค้า วัว คนเยอะ ขยะ แล้วเรื่อง 5 มีนี้มันช่วยรับมือกับความท้าทายพวกนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ในแหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นว่า 5 มีเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องความพร้อมทางโลกนะครับ แต่มันเหมือนเป็นรากฐานเลยที่ทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้ แล้วก็รักษาเป้าหมายของเราไว้ได้ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่อาจจะดูวุ่นวาย หรือกระทบใจเราได้ง่าย ๆ การมีทัพทรัพย์ อย่างมีทรัพย์ มีเวลา แล้วก็มีความเข้มแข็งจากข้างในคือมีกำลังมีศรัทธา บวกกับการนำทางที่ดีคือมีผู้นำเนี่ย มันจะช่วยให้ผู้เดินทางสามารถมองข้ามความไม่สะดวกสบายผิวเผินพวกนั้นไปได้ แล้วก็จดจ่ออยู่กับวัตถุประสงค์ทางธรรมจริง ๆ คือการสร้างการสั่งสมบารมีในแดนพุทธภูมิแห่งนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือเป็นเครื่องมือช่วยให้เราโฟกัสได้ถูกจุดนั่นเอง ทีนี้จุดหมายหลักของการเดินทางก็คือสังเวชนียสถาน 4 ตำบล ที่ประสูติตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนาแล้วก็ปรินิพพานคำว่าสังเวชเนี่ยข้อมูลย้ำมากเลยว่า ไม่ได้แปลว่าเศร้าโศกเสียใจ แต่คือเครื่องกระตุ้นเตือนใจให้เกิดความอาจหาญในการปฏิบัติธรรม มันกระตุ้นยังไงคะ
ครับ สิ่งที่กระตุ้นก็คือการเห็นสัจธรรมผ่านสถานที่จริงเลยครับ พอเราไปถึงที่เหล่านั้นเนี่ย ข้อคิดสำคัญที่เอกสารเขาเน้นคือ 1. การเห็นซากปรักหักพัง เห็นกองอิฐ แล้วพิจารณาถึงกฎพระไตรลักษณ์ คืออนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์ อนัตตาไม่ใช่ตัวตน การเห็นความเสื่อมสลายด้วยตาตัวเอง มันจะช่วยให้เราเข้าใจความไม่เที่ยงได้ลึกซึ้งขึ้นมาก 2 ก็คือการน้อมนำเอาหลักธรรมสำคัญ ที่พระพุทธองค์ท่านทรงแสดงณสถานที่นั้นๆ มาปฏิบัติ อย่างเช่น ที่พุทธคยาที่ตรัสรู้ ก็อาจจะเน้นการระลึกถึงหนทางสู่การดับทุกข์ การทำแบบนี้แหละครับ ถึงจะเรียกว่าศรัทธาอย่างมีปัญญา คือเกิดทั้งบุญจากการไปเยือน แล้วก็เกิดปัญญาจากการพิจารณาธรรมด้วย
การมีศรัทธาอย่างมีปัญญานี่น่าสนใจมากค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่อีกประเด็นสำคัญในข้อมูลชุดนี้เลย ที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับการพึ่งพาปัญญาแล้วก็ตนเอง นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างคำว่าอธิษฐานกับอ้อนวอน
ใช่ครับ ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนและก็สำคัญมากนะครับ คือพุทธศาสนาเราเน้นหลักอัตตาหิอัตตาโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ข้อมูลชี้ว่าการอ้อนวอนเนี่ยคือการร้องขอจากสิ่งภายนอก โดยที่เราไม่ได้ลงมือสร้างเหตุปัจจัยเองเลย ซึ่งมักจะเกิดจากโมหะ หรือความไม่รู้จริงตามหลักพุทธศาสนา คือไม่เข้าใจเรื่องกรรมแล้วก็การกระทำของตัวเองอะครับ แต่ว่าอธิษฐานเนี่ยไม่ใช่การขอเฉยๆนะครับ แต่มันคือการตั้งปณิธาน คือการตั้งใจอย่างแน่วแน่ มุ่งมั่นที่จะลงมือทำเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้นด้วยตัวเอง เหมือนอย่างพระสารีบุตรที่ท่านตั้งจิตปรารถนาจะเป็นอัครสาวก ท่านไม่ได้แค่นั่งรอนะครับ แต่ท่านสร้างเหตุสั่งสมบารมีอย่างมุ่งมั่นจริง ๆ นี่คือพลังของการตั้งใจจริง
พอฟังแบบนี้แล้ว ภาพรวมของการเดินทางไปอินเดียในมุมมองนี้ ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ มันคือการเดินทางที่ใช้ประสบการณ์ภายนอก ทั้งความท้าทาย ทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มาเป็นเครื่องมือในการเดินทางข้างในตัวเรา เพื่อให้เข้าใจสัจธรรม กระตุ้นให้เกิดการปฏิบัติ แล้วก็ตั้งมั่นในเป้าหมายด้วยการพึ่งพาตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไปเห็น แต่คือการนำบทเรียนแล้วก็แรงบันดาลใจกลับมาด้วย
ถูกต้องเลยครับ และเมื่อเราเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งจริง ๆ ของ สังเวชนียสถาน การปลงสังเวชที่ถูกต้องเพื่อกระตุ้นการปฏิบัติ แล้วก็เข้าใจพลังของอธิษฐานที่ตั้งมั่นด้วยปัญญาแล้วก็กรรมของเราเอง ซึ่งมันต่างจากการอ้อนวอนที่มาจากความไม่รู้เนี่ย คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องนำกลับมาขบคิดกันต่อก็คือ นอกเหนือจากการเดินทางไปยังสถานที่จริงเหล่านั้นแล้วเนี่ย เราจะนำบทเรียนเรื่องความไม่เที่ยง หรืออนิจจัง แล้วก็หลักการพึ่งตนเอง คืออัตตาหิอัตตาโนนาโถ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ณ ที่ที่เราอยู่ตอนนี้เลย ได้ยังไงบ้างล่ะครับ